ปวงข้ากราบก้มประนมใส่เศียร ธูปเทียนเรียงอ้อมใส่ขัน สภาสิ่งสันพร้อมพันหน้าบุปผา เครื่องสักการะงามยิ่งมิ่งแล้ว บายศรีเพิดแผ้วแนวคำเครื่องคูณ บริบูรณ์พูนพร้อมเพรียงกันตั้ง จัดสรรมาพร้อมบูชาถวย สักกาวันทานมเศียรเทียนเพ็ญนบน้อมใส่จอมปฏิมา บูชาพระชินสีห์ สิริมหามุนีคุณคำข้าเมือง หุ่งเฮืองเรืองลำผ่องศรี ผู้ข้ากราบที่คุณแก้วปฏิมา ข้าภิรมย์นุ่มน้อมนบไหว้ขอ พรชัยทรงให้สุขเริงขอ สนเทิงเทิงจอมโมลีขอ